ไหนมันไงน่ะ เฮ้ย
อย่ามาจับหนูนะ อย่านะกันหนูพี่โดน เฮ้ยอย่าดิอย่ามากวนสมาธิลูก
อ้าว ไหนมานั่งยังไงอ่ะ
แมทได้เยอะกว่าเบฟนะ
แต่มันก็ยังได้
ได้เวฟได้แปด ใช่ไหมล่ะ
แต่มันไม่ได้แต่เบฟโดนตบหน้า
อ่าเหรอ
ฮะ ก็คนที่ไม่ได้มันจะโดนตบหน้าไง
แมวอะไรวะ
อ๋อ11เป๊ะด้วย ตาย
ดูพี่อำนี่พี่อำนี่แม่ครัว
พี่อยากไม่กินอาหาร
อ่า
เป๊ะอย่ามาทับดิ
เรามาเข้าค่ายกัน
ทำอะไรกันอ่ะ
ตอนแรก
ดู
โอ้โห ย่างลูกชิ้นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวลูกชิ้น อยากจะรู้อ่ะยังมาขอ
ใช่เปล่าอะไรเนี่ยไม่ใช่ลูกชิ้นนี่หว่าอะไรเนี่ย
มาเฟลโล่
<laughs>
มันคืออะไรเนี่ยลูกกี้ไม่เห็นรู้จัก
ก็มาเฟลโล่ไง
โอ้ยโดนไหมอีกแล้วเหรอไบร์ท
ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ
เราก็ต้องย่างอย่างนี้เหรอ
กรอบๆเลย
โอ้โห
เฮ้ยขอมันโลก
ตอนแรกเรานึกว่าย่างลูกชิ้น
โอ้
ไม่เด็กอะ
จิ้มดิจิ้มเลย
เราไม่รู้เรื่องเลย
เอามาเฟลโล่หน่อย
โอเค
ระวังระวังอีก ไฟไม่เป็นไร ให้มันไหม้เลย
จุดได้แล้วไม่รู้จะได้ซื้อมาเล่นบ้าง
อ้าว
เนาะ
กินโหดจังเลย
อ๋อน้ำแข็งเหรอ แข็งไหม
ไม่รู้จัก
เป๊ปซี่
โอ้โหว่าแล้วทำไมนิ่งเลย
<laughs>
มีของหวานสองขวด อันเนี้ยต้นอะโวคาโดกำลัง แทงยอดจะมีดอกนะครับ
ต้นอะโวคาโด
สวยเลยพุ่มสวย
นี่คือ
อันนี้คือ มะเดื่อชุมพร แต่ถ้าภาคกลางเขาจะเรียกว่า ต้นฉิง
มะเดื่อชิง
ชิง คล้ายๆลูกมะเดื่อ
โอเค ดู ดูเลยออกมานี่กินได้นะครับ นี่ต้นนี้มันกินได้ ลูกออกไปเพียบเลยตามลำต้นเลย
โอ้ยบางคนนี่สมัยนี้นู่นเวิร์งนั่นคนเดียวเลยเด้อบางทีเป็นร้อยไร่อย่างเงี้ย แบบรุ่นเก่าเขามาบุกเบิกไง
บุกเบิกไปก็เป็นจับจองไปแล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
เวฟต้องตักมา
ตั้งแต่ เรารอรับทุกคน
ให้เวฟนอนเลยให้เวฟนอน
อืม
นอนเลย
นี่แหละวิธีเฮ้ยเกาะไว้เกาะเบฟไว้ด้วยเกาะเบ
เวฟเกาะ
เข้าหลุมด้วยเฮ้ย พี่ไว้ว่าพี่อิงมาโยนเข้าหลุมนี้กัน
พี่โยนไปแล้วตอนเมื่อวาน
อิง
อะไร
เด้อหินแตกกระจาย
โอ้โห
นี่ต้องเจอ ระเบิด
โอ้โห
เข้าแล้วเข้าแล้ว ลูกสาม ลูกสี่
โอ้
ลูกห้า
มาไหนลองลูกนี้หน่อย ไม่เป็นไรปล่อยมัน เดี๋ยวถ้าสมมติน้ำมาน้ำก็พาไปเองแหละแม่
มันไม่มา
ก็ไม่เป็นไร
มันไม่มาหรอกนะ
มะเดื่อ
เสียงเริ่มมา
เฮ้ยช่วยมันก็เพื่อนดี
เออตั้งแม่ง
ช้อนจานนึง
ครับครับ
รู้ละอีกอะ
แล้วไม่ไปข้างๆมาข้างเขา
นู่นน่ะลาน
นู่นน่ะลาข้างหน้านู่นน่ะไม่ไปใหญ่ๆน่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ก็มา
โอ้ยนี่ข้าวเหนียวอ่ะ
ครัว
เออข้าวเหนียวข้าวเหนียวป่ะ
กินได้
นี่ข้าวเหนียวอ่ะ เออจะอิ่มแล้วอันนั้นวางไว้เผื่อใครจะกิน
กินได้กินมาเดือด
เออ
โอเคพอแล้ว เบฟ
ก็เลยไปเช็คที่ไอ้ตรงไอ้เนี่ยเลยเนี่ยไปหน่อยนึงไงตรงข้ามกับที่เขาทำ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติไง ตรงโกยดกอ่ะ ผมก็เศร้า อ้าวพรุ่งนี้หวยออกแล้วเหรอ ยังไม่ได้ฝัน อ๋อนี่เกียร์ อ๋อ อ๋อ
เกียร์มือเกียร์มือ
อ๋อนี่คันเร่งอ๋อเออคันเร่งอยู่ตรงนี้ ถอยหลัง อ๋อเดี๋ยวเกียร์อยู่ข้างล่าง นี่ อะไรใครจะขึ้นเร็ว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรเร็ว อะไรเร็ว
ขึ้นตรงนี้ได้ไหม ไอ้กี่ด้วย
ข้างบนแค่นี้เฉย
เออวนตรงนี้
อยากเล่นอ่ะ
อ้าว
ถอยพี่มันจะขึ้นตรง มันต้องนั่งมันต้องนั่งมันต้องนั่งขึ้นอ่ะมันต้องนั่งทีละคน
เออเอาทีละคน เอา
เกาะได้นะเกาะได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเกรงใจเขาเดี๋ยวเขาว่าเอาลูกไปมาดิเขาจอด
เอาจอดข้างหน้าดิ
จอดถ่ายรูปแล้วเขาจอดถ่ายรูปเฉยๆลูก
ไปช้า
ต้องจับ
ๆก่อนเดียว
อะไรเอาเหมือนแมทเลยก็ได้
แรงเหมือนแมทเหรอบอกเลย
เอาแล้ว
ก็ซิ่งอ่ะ
เอาก่อนเดียวไป แรงเหมือนแมทเหรอ
มาแล้ว
ธารชมดาว
มาแล้วเด็ก
เอาครบยังเอาเร็วจะได้ถ่ายรูป
เด็กมาแล้วน้องแม่มา เดี๋ยวจะได้ให้พี่เขาช่วยถ่ายให้หน่อย
ของพี่เขายัง
มาแล้ว มาพี่มา
เดี๋ยวก่อน
ถึงแล้ว สวยครับผมธรรมชาติ
ครับกันเย็นใหม่นะ